สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาโพสต์ Facebook แบบส่วนตัวนะครับผม ซึ่งการโพสต์แบบนี้นะครับ จะไม่มีใครเห็นโพสต์ของเราได้เลยนะครับ เราจะเห็นโพสต์แค่คนเดียวนะครับ เหมือนเพื่อนๆอยากโพสต์แบบอยากด่าใคร อยากด่าใครแต่ว่าไม่อยากให้คนเห็นนะครับ อยากโพสต์เฉยๆอยากโพสต์อยากระบายโดยที่ไม่อยากให้ใครเห็นนะครับ หรือว่า อยากโพสต์อะไร
เตือนตัวเองนะครับ เช่น โพสต์ว่า พรุ่งนี้เราจะ เช่น โพสต์ว่าพรุ่งนี้เรา หิวข้าว เรารักเธอนะ แต่เราไม่อยากบอกใครนะครับ
อยากให้ใครรู้เราโพสต์เฉยๆโพสต์ความในใจของเราลงไปเฉยๆนะครับ แต่ว่าไม่อยากให้คนรู้นะครับผม จะมีวิธีดังต่อไปนี้
นี่นะครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม ขั้นตอนที่1นะครับ ผมจะกดไปที่หน้าจอหน้าหลักก่อนนะครับ
อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Facebook นะครับ กดเข้าไปเลย นะครับ แล้วต่อมานะครับ ให้กดคำว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะครับผมให้คลิกเข้าไปเลย มันจะมาหน้านี้นะครับ เป็นหน้าที่เราโพสต์แคปชั่นปกติเลยนะครับผม
พิมพ์อะไรลงไปก็ได้นะครับ เช่น พรุ่งนี้ เรามีนัด กินข้าว 10 โมง นะ อันนี้เหมือนที่อันนี้
ท่านผู้ชมนะครับ จะโพสต์อะไรก็ได้นะครับ จะพิมพ์อะไรก็ได้ หรือว่าโพสต์รูปอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นการโพสต์ก่อนนะครับผม เมื่อเราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือกคำว่า เพื่อนนะครับ ติ๊กคำว่าเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ ครับ ต่อมานะครับ ให้กดคำว่าดูเพิ่มเติม คลิกเข้าไปเลย มันจะมาหน้าแบบนี้นะครับ ต่อมาให้กดคำว่าเฉพาะฉัน ติ๊กเลยนะครับผม แล้วก็กดคำว่าเรียบร้อย การตั้งโพสต์เฉพาะฉันนะครับ เป็นการตั้งโพสต์ที่ คนโพสต์นะครับ หรือว่าเจ้าของ Facebook นะครับ เห็นได้เพียงแค่คนเดียวนะครับ เพื่อนในเฟซของเรา หรือว่าคนที่ไม่ใช่เพื่อนในเฟซของเรานะครับ ถึงจะมาส่องหน้าเฟซเรานะครับ ก็จะไม่เจอโพสต์นี้ของเรานะครับ เมื่อเราตั้งเฉพาะฉันนะครับผม ผมจะลองโพสต์ให้ทุกท่านดูนะครับผม กดโพสต์เลย เรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปกุญแจแบบนี้นะครับผม แต่เพื่อนของเรานะครับ จะไม่เห็นโพสต์ที่เราโพสต์เลยนะครับผม ผมจะลองดูนะครับผม ผมจะลองเช็คดูให้ทุกท่านดูนะครับ การเช็คนะครับ ให้ไปที่หน้าโปรไฟล์เรานะครับผม เป็นการเช็คว่าโพสต์นั้น คนที่ไม่ใช่เพื่อนในเฟซเรา เวลาเข้ามาส่องหน้าเฟซเราจะเจอไหมนะครับ กดที่จุด3จุดหน้าโปรไฟล์เราได้เลยนะครับผม กดเลยจึ๊ด ต่อมานะครับ ให้กดคำว่า ดูมุมมองของ ดูมุมมองของ นะครับ กดเข้าไปเลย มันจะมาหน้าตาแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นวิธีสมมุตินะครับ การจำลองเพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อนในเฟซเรานะครับ ก็คือมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เนื้อหานี้บนโปรไฟล์ของคุณ สาธารณะก็คือ เวลาคนมาส่องเฟซเรานะครับ ถ้าเราโพสต์เฟซแบบสาธารณะนะครับ บุคคลที่ไม่ใช่เพื่อนในเฟซของเรานะครับ จะสามารถเห็นโพสต์นั้นของเราได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับทุกท่านครับ โพสต์ที่ผมโพสต์ไปเมื่อสักครู่นี้ คนที่ไม่ใช่เพื่อนในเฟซของผมนะครับ เวลามาส่องก็ไม่เจอนะครับ เห็นไหมครับผม ไม่เห็นนะครับ จะเห็นเฉพาะโพสต์ที่ผมตั้งไว้แบบสาธารณะนะครับผม เช่นผมเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แบบนี้นะครับ ผมตั้งสาธารณะ คนนี้นะครับ จะไม่เห็นโพสต์ที่ผมโพสต์ว่าพรุ่งนี้มีนัดกินข้าว 10 โมงนะครับ เห็นไหมครับทุกท่านครับ ต่อไปนะครับ ผมจะลองกดคำว่า แก้ไขโปรไฟล์นะครับผม เรียบร้อยนะครับผม ต่อไปนะครับ ผมจะลองกดกลับหลังดูนะครับ กลับหลังนะครับ ผมจะลองโพสต์รูปภาพให้ทุกท่านดูนะครับ เผื่อทุกท่านอยากโพสต์รูป แฟนหรือว่ารูปที่เราอยากเก็บไว้ดูคนเดียวนะครับ ใครที่อยากโพสต์รูปที่อยากให้เราเก็บไว้ดูคนเดียวในเฟซเรานะครับผม ทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ มาหน้าตั้งแคปชั่นเหมือนเดิมนะครับผม แล้วคลิกตรง รูปภาพนะครับ ตรงการโพสต์รูปภาพตรงนี้นะครับ เป็นรูป สีเขียวๆแบบนี้นะครับผมให้คลิกเข้าไปเลย เป็นการเพิ่มรูปภาพนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผม ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นการ โพสต์รูปภาพรูปกล้องนะครับผม ผมจะโพสต์ไปเลย รูปนี้นะครับ ผมจะไม่อยากให้ใครเห็นเลยนะครับ รูปนี้นะครับ ผมจะอยากเก็บไว้ดูคนเดียวนะครับผมก็เลย สมมติผมอยากตั้งแคปชั่นว่า
ผมอยากตั้งแคปชั่นว่า ภาพมันเบลอ หรือเธอไม่ชัดเจน วาซาน นะครับผม แบบนี้นะครับผมหรือว่าเราไม่ต้องพิมพ์ข้อความก็ได้นะครับผมเราโพสแค่รูปภาพเฉยๆก็ได้นะครับแต่ก่อนโพสนะครับอย่าลืม ตั้งตรงนี้อีกนะครับคลิกไปที่คำว่าเพื่อนเลยนะครับผมถ้าใครเป็นรูปสาธารณะนะครับก็ให้เปลี่ยนนะครับผมคลิกเข้าไปเลย มาหน้านี้นะครับผม แล้วก็คลิกคำว่าเฉพาะชั้นเหมือนเดิมนะครับ กดเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับผมให้ขึ้นรูป ก่อนให้ขึ้นรูปล็อกกุญแจแบบนี้นะครับผมก่อนให้ขึ้นรูปล็อกกุญแจแบบนี้นะครับผมเฉพาะชั้นแบบนี้ก่อนนะครับก่อนจะโพสนะครับให้ตรวจดูก่อนนะ เมื่อเราตั้งเสร็จเรียบร้อยให้เราคลิกไปที่โพสเลยนะครับผม กดโพสเลย รอสักครู่นะครับผมผมโพสเสร็จแล้วนะครับผมอันนี้เป็นฟีดข่าวผมเลยนะครับผมเป็นเรียวๆเลยนะครับผม ฟีดข่าวนะครับ จะเป็นขึ้นรูปกรแบบนี้นะครับผมซึ่งขึ้นฟีดข่าวแบบนี้นะครับ ถามว่าขึ้นฟีดข่าวแล้วเพื่อนในเฟซของเราหรือว่าคนอื่นจะเห็นโพสต์ของเราไหมนะครับผมตอบได้เลยนะครับว่าไม่เห็นนะครับผมเพราะว่าเราตั้งเป็นเฉพาะชั้นเฉพาะชั้นก็คือเฉพาะเรานะครับที่จะสามารถเห็นโพสต์นี้ได้นะครับผม ผมจะลองกลับไปดูที่หน้าโปรไฟล์ผมอีกรอบนะครับ กดเข้าไปเลย มันก็จะมาอยู่หน้าโปรไฟล์แบบนี้เหมือนเดิมนะครับผมให้เช็คโดยวิธีกดจุด3คลิกเข้าไปเลยแล้วกดคำว่าดูในมุมมองของ มุมมองที่ในที่นี้ก็คือมุมมองของคนที่ไม่ใช่เพื่อนในเฟซของเรานะครับหรือคนที่เป็นเพื่อนในเฟซของเรานะครับมันจะรวม2อย่างอยู่ด้วยกันเลยนะครับผม คนที่มาส่องเฟซของเรานะครับก็จะไม่เห็นโพสที่เราโพสไปเมื่อสักครู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าข้อความที่เราตั้งไว้แบบเฉพาะชั้นนะครับบุคคลภายนอกนะครับจะไม่เห็นเลยนะครับผม จะมีแค่เรานะครับที่เห็นโพสต์นั้นได้นะครับ ครับผม ต่อไปนะครับจะมาสอนวิธีการโพสให้คนอื่นเห็นได้เหมือนเดิมนะครับผม ขั้นตอนที่1นะครับให้ไปที่โพสต์ของเรานะครับที่เราตั้งไว้เฉพาะชั้นนะครับหรือว่าโพสต์ที่มีรูปกรกุญแจแบบนี้นะครับให้กดไปที่จุด3จุดบนขวามือเลยนะครับผมกดไปเลยแล้วกดคำว่าแก้ไขโพสต์นะครับ กดไปเลยนะครับผม แล้วไปกดที่คำว่าเฉพาะชั้นนะครับคลิกเข้าไปเลย ต่อมานะครับ ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะให้เพื่อนเราเห็นหรือว่าจะตั้งเป็นสาธารณะได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งเป็นสาธารณะให้ดูนะครับผมเพราะว่าทุกคนที่ไม่ใช่เพื่อนในเฟซของเรา หรือว่าคนที่เป็นเพื่อนในเฟซของเรานะครับจะเห็นทุกอย่างที่เราโพสต์เลยนะครับเมื่อเราตั้งแบบนี้นะครับผมจะลองตั้งให้ทุกท่านดูนะครับเมื่อเรากดสาธารณะแล้วปุ๊บแล้วเราก็กดย้อนกลับไปเลยนะครับแล้วต่อมานะครับให้กดคำว่าบันทึกนะครับ รูปนี้ของผมนะครับก็จะกลับมาเป็นสาธารณะนะครับผมก็คือคนที่เป็นเพื่อนของเรานะครับหรือคนที่ไม่ใช่เพื่อนในเฟซของเรานะครับจะสามารถเห็นรูปนี้ได้นะครับเมื่อเขาเข้ามาส่องเฟซเราหรือว่าเห็นผ่านฟีดข่าวของเรานะครับผมผมจะลองเช็คดูอีกรอบนึงนะครับกดไปที่จุด3จุดเลยนะครับ กดไปเลยแล้วกดคำว่าดูในมุมมองของนะครับ ปึ๊บ อันนี้เป็นการดูในมุมมองของสาธารณะนะครับหรือว่าเพื่อนในเฟซของเรานะครับให้เราไปเช็คได้เลยนะครับ เห็นไหมครับโพสที่เราโพสรูปภาพนะครับที่เราตั้งไว้เฉพาะชั้นตอนแรกนะครับตอนนี้คนที่ไม่ใช่เพื่อนในเฟซของเรานะครับสามารถเจอรูปนี้ได้เลยนะครับผม แต่ว่าโพสที่ผมโพสว่าพรุ่งนี้มีนัดกินข้าว10 โมงนะยังไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ไปเปิดสาธารณะหรือว่าตั้งไว้เฉพาะชั้นนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผมก็จะสามารถโพสต์แบบเฉพาะนะครับผมไม่ว่าเราจะโพสต์รูปตัวเองหรือว่ารูปแฟนรูปเกี่ยวกับงานรูปทุกอย่างนะครับ ที่เราไม่อยากจะให้คนอื่นเห็นนะครับ เราแค่อยากโพสต์เฉยๆอยากโพสต์เฉพาะฉันอยากกลับมาดูเฟซตอนไหนก็เจอ แต่ไม่อยากให้คนอื่นเห็นนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะสามารถโพสต์ได้ตลอดได้เลยนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะสามารถโพสต์แบบส่วนตัวได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม